สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบวิชาภาษาจีนฮั่นหยู่เคอวันนี้นะคะเราจะขึ้นบทที่หนึ่งของเรานะคะ ชื่อเรียกว่า我出生在泰国我出生在泰国ฉันเกิดที่เมืองไทยค่ะ คำศัพท์ของเรานะคะ ในบทเรียนนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด คำ ทุกคนดูตามได้เลยนะคะ คำที่หนึ่ง女孩女孩แปลว่าเด็กผู้หญิง คำที่สองถงเฉวยถงเฉวยเพื่อนร่วมชั้น คำที่สามหน่ากัวหน่ากัว ประเทศใด คำที่สี่รื่อเปิ่นรื่อเปิ่น ประเทศญี่ปุ่น คำที่ห้าเหม่ยกัวเหม่ยกัว ประเทศสหรัฐอเมริกา คำที่หกจงกัว จงกัว ประเทศจีน คำที่เจ็ดชูเชิง ชูเชิง เกิด คำที่แปดฮั่นหยู่ ฮั่นหยู่ ภาษาจีน คำที่เก้าไท่กัว ไท่กัว ประเทศไทย คำที่สิบ เป่ยจิง เป่ยจิง กรุงปักกิ่ง และคำสุดท้ายนะคะ หนานหาย หนานหาย เด็กผู้ชาย ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ女孩女孩แปลว่า เด็กผู้หญิงถงเฉวยถงเฉวยแปลว่า เพื่อนร่วมชั้นหน่ากัวหน่ากัว ประเทศใด日本日本ถูกต้องค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเหม่ยกัวเหม่ยกัว ประเทศ สหรัฐอเมริกา จงกัว จงกัว ประเทศ จีน ชูเชิง ชูเชิง เกิด ฮั่นหยู่ ฮั่นหยู่ ภาษาจีน ไท่กัว ไท่กัว ประเทศไทย เป่ยจิง เป่ยจิง ปักกิ่ง สุดท้ายค่ะ หนานหาย หนานหาย แปลว่า เด็กผู้ชาย เยี่ยมมาก ทีนี้นะคะ คุณครูมีคำศัพท์เพิ่มเติมให้เราอีกนิดหน่อย การที่เราต้องการจะบอกว่า คนประเทศนั้นๆ เราจะนำตัวนี้ค่ะ 人ตามท้ายชื่อประเทศ ชื่อเมือง หรือว่าชื่อสถานที่ที่เราต้องการจะบอก อย่างตัวแรกนะคะ อิงกัวเหริน อิงกัวเหริน อิงกัวเนี่ยแปลว่าประเทศอังกฤษเนาะ เราเติมคำว่าเหรินตามไปก็กลายเป็นอิงกัวเหริน ชาวอังกฤษ หานกัวเหริน หานกัวเหริน หานกัวประเทศเกาหลี หานกัวเหรินก็เลยแปลว่า ประเทศ เออ ชาวเกาหลีถูกต้องค่ะ หัวอี้ หัวอี้ ตรงนี้แปลว่า ชาวต่างชาติที่มีเชื้อสายจีน ฝ่ากัวเหริน ฝ่ากัวเหริน ฝ่ากัวประเทศฝรั่งเศส ฝ่ากัวเหรินก็คือชาวฝรั่งเศส ยื่อเปิ่นเหริน ยื่อเปิ่นเหริน ชาวญี่ปุ่นถูกต้องค่ะ จงกัวเหริน จงกัวเหริน คนประเทศจีน ชาวจีน สุดท้ายค่ะ ป้าหลี ป้าหลี แปลว่ากรุงปารีส เมืองหลวงของฝรั่งเศสนั่นเอง เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่ช่วงเคอเหวิน เคอเหวินก็คือบทเรียนของเรา ถ้านักเรียนดูจากในหนังสือเรียนนะคะ เราจะมีเคอเหวินอยู่สามช่วง เป็นบทสนทนาอยู่สามตอนนะคะ เรามาดูตอนที่หนึ่งกันก่อนนะ ตอนที่หนึ่งเนี่ยมีคนพูดอยู่สองคน ให้ทุกคนอ่านตามคุณครูนะคะ那个女孩叫什么名字？那个女孩叫什么名字？那个ตรงนี้นะคะ แปลว่า นั่น คนนั้น อันนั้น สิ่งนั้น那个女孩เด็กผู้หญิงคนนั้น叫什么名字ชื่อว่าอะไร B เขาก็ตอบไปอีกว่า他叫安娜他叫安娜他ตัวนี้เป็นทาที่ใช้กับเขาผู้หญิงใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องแปลว่า หล่อนชื่อว่าอันนาหรือว่าเรียกว่าแอนนาก็ได้เนาะ ต่อมาค่ะ A ก็ถามอีกว่า他是哪国人他是哪国人แล้วหล่อนเป็นคนประเทศใดล่ะ他是美国人他是美国人หล่อนคนนี้เป็นคนอังกฤษ出生在泰国出生在泰国แต่ว่าเกิดที่ประเทศไทย อีกครั้งนะคะ那个女孩叫什么名字那个女孩叫什么名字พูดพร้อมกัน เขาหรือว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเนาะชื่อว่าอะไรต่อมาค่ะทาเจียวอันน่า ทาเจียวอันน่าดีมากต่อมาค่ะ他是哪国人他是哪国人เขาเป็นคนประเทศอะไร B ก็ตอบไปว่าอะไรคะ他是美国人出生在泰国ดีมากอ่าต่อมานะคะเครื่องเหวินที่สองเป็น เนื้อหาตรงกลางของหน้าเราเนาะ มีคนพูดอยู่สองคนเหมือนกันค่ะ คนที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดว่า那个男孩是你的同学吗那个男孩那个เหมือนเดิมเลยเขาเออ那个แปลว่านั้นคนนั้นสิ่งนั้นอันนั้น男孩แปลว่าเด็กผู้ชายถูกต้องชื่อ你的同学吗同学แปลว่าอะไรคะเพื่อนร่วมชั้นเรียนเนาะ เด็กผู้ชายคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเธอไหม B ตอบว่าตุ้ย ตุ้ยถูกต้องแล้ว他是我的同学เขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของฉัน他是我的同学叫贝克叫贝克ชื่อว่าอะไรคะ เป้เคอ เป้เคอ是哪国人เอ๊ยยังถามอีกว่าแล้วเป้เคอเนี่ยชื่อ哪国人เป็นคนประเทศอะไร B ก็บอกว่า他是泰国人他是泰国人เป็นคนประเทศไทย出生在日本出生在日本日本คือประเทศ ญี่ปุ่นถูกต้องค่ะเป้เคอเนี่ยเป็นคนไทยนะแต่ว่าเกิดที่ประเทศญี่ปุ่น อ่ะมาอ่านตามกันอีกครั้งนะคะ A A A ด้านบนเลยนะลูกนะ那个男孩是你的同学吗那个เนาะ那个男孩是你的同学吗 B เขาพูดไปว่า对他是我的同学叫贝克对他是我的同学叫贝克ดีมาก 贝克是哪国人他是泰国人出生在日本他是泰国人出生出生在日本ดีมากค่ะ ทีนี้มา บทเรียนสุดท้ายของเรา你是哪国人你是哪国人你ตรงนี้แปลว่าถามใคร ถามเธอ你แปลว่าเธอ你是哪国人เธอเนี่ยเป็นคนประเทศอะไร我是中国人我我แปลว่าฉันเนาะ我是中国人ฉันเป็นคนประเทศจีน你呢你呢你呢แล้วเธอล่ะเนอเป็นคำลงท้ายเสียงแปลว่าล่ะ ใช้ในการอะไรคะ เหมือนถามกลับ ถามกลับประโยคสิ่งที่คนก่อนหน้านี้ถามมา อย่างตรงนี้ A เขาถามว่า เธอเป็นคนประเทศอะไร B เขาก็เลยถามว่า你呢แล้วเธอล่ะ เธอล่ะเกิดเป็นคนประเทศอะไร A เขาตอบกลับไปว่าไงคะ我是泰国人我是泰国人ฉันเป็นคนประเทศไทย ถูกต้อง出生在中国出生在中国แต่ว่าเกิดที่ประเทศอะไรคะ ประเทศจีน你妈妈是中国人吗你妈妈ก็คือคุณแม่ของเธอ是中国人吗เป็นคนจีนใช่ไหม A เขาบอกว่า不ไม่ใช่我爸爸是中国人我爸爸พ่อของฉัน是中国人พ่อของฉันต่างหากที่เป็นคนจีน我妈妈是泰国人我妈妈是泰国人คุณแม่ของฉันเป็นคนไทย มาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ A พูดว่าไงนะ你是哪国人ดีมาก B 我是中国人你呢 A เขาตอบไปว่าอะไรคะ我是泰国人出生在中国ดีมาก B เขาตอบไปอีกว่า你妈妈是中国人吗你妈妈是中国人吗不不我爸爸是泰我爸爸是中国人我妈妈是泰国人เอาอีกครั้งนะคะ不我爸爸是中国人我妈妈是泰国人ดีมากค่ะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ แบบฝึกหัดของเราเนี่ยวันนี้ยกมาให้ดูสามข้อ ให้เราจับคู่กับเพื่อนก่อน แล้วก็มาช่วยกันต่อเติมบทสนทนาให้มันสมบูรณ์เนาะ เพื่อที่เราจะได้จับคู่แล้วก็ฝึกพูดกับเพื่อนได้นะคะ มาดูก่อนนะ ข้อที่หนึ่ง A เขาบอกว่า你是哪国人你是哪国人จำได้ไหมแปลว่าอะไร你แปลว่าเธอ哪国人เป็นคนประเทศอะไร ประโยคนี้ A เขาถามว่า เธออะเป็นคนประเทศอะไร เราจะตอบว่าไงดี ส่วนใหญ่เราเป็นคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะ我是泰国人อ่าเขียนลงไปได้เลย我是泰国人อ่า你是哪国人我是泰国人อ่ะเราอาจจะมีคนจีนใช่ไหมคะ มีเชื้อสายจีนเป็นลูกครึ่ง เราพูดว่าไงดีคะ我是中国人มีใครเป็นคนฝรั่งเศสไหม我是法国人คนเกาหลีล่ะลูก我是韩国人เยี่ยมมาก ข้อที่สอง A ถามว่า汉语老师汉语老师คุณครูภาษาจีนใช่ไหม汉语老师是哪国人汉语老师是哪国人อ่ะทาในที่นี้มีได้ทั้งทาผู้ชายและทาผู้หญิง ให้นักเรียนเลือกเลยนะคะว่าคุณครูภาษาจีนของเราเนี่ยเป็นคนประเทศอะไร เป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงเลือกได้เลยนะ ในที่นี้คุณครูเป็นผู้หญิงเนาะ คุณครูก็เลยจะบอกว่าทาผู้หญิง ทาผู้หญิงตัวนี้ ชื่อ 泰国人他是泰国人หล่อนเป็นคนไทย หากโรงเรียนไหนใครได้เรียนกับคุณครูคนจีน ก็เขียนได้เลยนะคะว่าเป็นครูคนจีน他是中国人หรือว่าถ้ามีทั้งคุณครูคนไทยและคุณครูคนจีน ก็เขียนมาได้เลย สุดท้ายค่ะแบบฝึกหัดข้อนี้ข้อที่สาม A ถามว่า你出生在哪儿你出生在哪儿เธอเกิดที่ไหน เธอเกิดที่ไหน我出生在จุดๆๆเลือกเอาเลยว่าใครเกิดที่ไหน อ่า ในที่นี้ครูอยากเปลี่ยนละ ไม่อยากเป็นคนไทย ครูอยากเกิดที่ประเทศจีน คุณครูจะบอกว่าคุณครูเกิดที่ประเทศจีน 我出生在中国ฉันเกิดที่ประเทศจีน แต่ว่าฉันเป็นคนไทยนะ ได้ไหม ได้เนาะ อ่า มีใครไม่ทันตรงไหนไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะให้จับคู่กับเพื่อนนะคะ ในการฝึกพูด ฝึกตอบ ฝึกถามกันเนาะ มาถึงช่วงสุดท้ายของคาบเรียนเราแล้วนะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนเนาะ คำที่หนึ่งนะคะ ดูในหน้าคำศัพท์ได้เลย คำที่หนึ่งนะคะ อ่านพร้อมกันเลยเนาะ 女孩女孩แปลว่า เด็กผู้หญิง 同学同学แปลว่าอะไรคะ เพื่อนนักเรียน เพื่อนร่วมชั้นเรียน หน่ากัว หน่ากัว หน่าแปลว่าไหน กัวแปลว่าประเทศ หน่ากัวก็เลยแปลว่า ประเทศอะไร 日本日本ประเทศญี่ปุ่น ถูกต้อง 美国美国ประเทศอะไรคะ สหรัฐอเมริกา จงกัว จงกัว ประเทศจีน ชูเชิง ชูเชิง เกิด ฮั่นหยู่ ฮั่นหยู่ ภาษา จีน ไทกัว ไทกัว ประเทศไทย เป่ยจิง เป่ยจิง กรุงปักกิ่ง สุดท้ายค่ะ หนานหาย หนานหาย เด็กผู้ชาย จุดที่คุณครูอยากจะเน้นย้ำนิดนึงเนาะ คำว่าทาค่ะนักเรียน ซูมนิดนึง ทาตัวนี้ กับทาตัวนี้แตกต่างกันนะ เขียนคล้ายกัน อ่านเหมือนกัน แต่ว่าเรากับใช้กับคนบุคคลที่แตกต่างกัน ทาตัวที่หนึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะใช้กับผู้ชาย หรืออาจจะมีผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเนี่ยปะปนกันเนาะ แต่ว่าทาตัวนี้ที่มีตัวหนีนำหน้าเนี่ย เราจะใช้กับผู้หญิงเท่านั้นนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ย เอ่อ ใส่ใจแล้วก็แยกให้ได้เนาะ อีกหนึ่งตัวที่อยากจะฝากไว้ เราอ่ะอยากจะเพิ่มว่าเป็นคนประเทศอะไร เราต้องใส่ตัวไหนคะ คำว่า เหริน ใส่ตัวเหรินตามท้ายชื่อประเทศ ก็จะบอกได้แล้วเนาะว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนประเทศอะไร เป็นคนเมืองอะไร จังหวัดอะไร เนื้อหาของบทที่หนึ่งนะคะ我出生在泰国ก็มีเท่านี้ คุณครูหวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะกลับไปฝึกฝน รวมไปฝึกพูด ฝึกเขียน ฝึกอ่านเยอะๆเนาะ เราก็จะได้เข้าใจในเนื้อหามากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เซี่ยเคอร์หมดเวลาค่ะ เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ